พรรษานี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแบบจริงจัง ลองทำตามสี่เคล็ดลับนี้ทุกวันตลอด สาม เดือน เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง รักษาศีลโดยเฉพาะงดเหล้า ไม่ใช่แค่บุญนะคะ แต่การงดเหล้าเนี่ยยังช่วยให้ตับฟื้นฟูตัวเองได้ งานวิจัยจาก British Liver Trust ระบุว่า ถ้าคุณหยุดดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลา สอง เดือนขึ้นไป ตับจะสามารถฟื้นฟูเซลล์ที่เสียหายได้อย่างเต็มที่ ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น และจิตใจสงบขึ้น การรักษาศีลจึงไม่ใช่เรื่องเชิงศาสนาเท่านั้น แต่มันคือการฟื้นชีวิตจากภายใน ข้อที่สองค่ะ ทำบุญเล็กๆทุกวัน อย่างเช่น การอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น ไม่ต้องรอวันพระใหญ่ ไม่ต้องไปวัด แค่เห็นใครทำดี แล้วก็ร่วมอนุโมทนาด้วย แค่นี้คุณก็ได้แต้มบุญแล้วค่ะ ข้อที่สาม นั่งสมาธิวันละ ยี่สิบ นาที แค่วันละ ยี่สิบ นาทีชีวิตดีขึ้นจริง งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดพบว่าการนั่งสมาธิเป็นเวลา แปด สัปดาห์ ส่งผลให้ปริมาณเนื้อสมองส่วนสีเทา Gray Matter เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณฮิปโปแคมปัส ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ ความจำ การควบคุมอารมณ์ และการตระหนักรู้ในตนเพิ่มขึ้น ได้ทั้งบุญได้ทั้งฉลาดขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ อธิษฐานสงเคราะห์ผู้อื่นในทุกวัน อธิษฐานเนี่ยไม่ใช่การขอ แต่แปลว่าการตั้งใจมั่น ที่จะทำสิ่งดีให้สำเร็จ ให้คุณตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นผู้ให้ในทุกๆวัน จะใช้แรงก็ได้ ใช้เงินก็ได้ หรือใช้คำพูดก็ยังได้ ใช้แรงอย่างเช่น ช่วยเข็นรถให้คนแก่ เก็บขยะในที่สาธารณะ ใช้คำพูดอย่างเช่น พูดให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังหมดไฟ แชร์โพสต์ดีๆให้เพื่อนอ่าน ใช้เงินอย่างเช่น บริจาคให้โรงพยาบาล บริจาคผ้าป่า กฐิน ให้วัด โอนช่วยหมาแมวจรที่ป่วย และถ้าคุณทำครบ สี่ ข้อนี้ในตลอดช่วงเข้าพรรษานะคะ รับรองเลยว่าคุณจะมีชีวิตใหม่ที่สดใสและงอกงามไวอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องในโอกาสงานบุญกฐิน มหาทานบารมี หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง ดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมโครงการอิ่มบุญอิ่มความรู้ครั้งที่ สิบสอง ร่วมโครงการโดยซื้ออีบุ๊กกี่บาทก็ได้ รายได้ส่วนหนึ่ง บริจาคโครงการบุญกฐินร้อยวัด รับอีบุ๊กไปเลยสองเล่ม ใครสนใจร่วมโครงการให้ทัก inbox ว่า อิ่มบุญ มาร่วมโครงการด้วยกันเยอะๆนะคะ และขอให้แชร์คลิปนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้มาร่วมโครงการด้วยกัน ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ